ติ๊กถูกหน้าเงินสด ว่าเราทำไปแล้ว ถูกไปครับ รายการที่2ครับเงินฝากธนาคารบัญชี2เงินฝากธนาคารบัญชี2เลขที่บัญชีเลขที่1102ถูกต้องครับ1102เจอแล้ว กดปุ่มแก้ไข แล้วก็เอามือออกจากเมาส์เลยครับพิมพ์จำนวนเงินที่คงเหลือมาปีที่แล้วครับเท่าไหร่ครับ 500,000 บาท5แล้วก็0 5ตัว5แล้วก็0 5ตัว ไอ้ทำไมผมมองมันเหลืองๆไปหมด ไฟเหลืองใช่ไหมไม่ใช่ตาผมเหลืองใช่ไหม มองไปทำไมเหลืองไปหมดเลย โอเคเสร็จแล้วบันทึกครับ บันทึก2รายการแล้วติ๊กถูกไปครับรายการที่3ลูกหนี้เงินกู้กลุ่มออมทรัพย์สัจจะครับเลขที่บัญชีเลขที่1201ครับถูกต้อง1201กดปุ่มแก้ไขใส่ยอดยกมา 250,000 บาท250,000 บาท เรียบร้อยแล้วบันทึกเลยครับ รายการสุดท้ายครับ ของสินทรัพย์ครับลูกหนี้เงินกู้บัญชี1ครับ เลขที่บัญชีเลขที่1202ถูกครับไอ้ที่มีวงเล็บเงินล้านนะ1202ครับ เสร็จแล้วแก้ไขเลยใส่ยอดยกมาเท่าไหร่ 200,000 บาทครับ 200,000 บาท เสร็จไม่เสร็จ เสร็จนะโอเคบันทึกครับ จบแล้วครับด้านซ้าย4รายการสินทรัพย์รวมกันจะได้1 ล้านมาด้านขวาครับรายการที่5ครับ เจ้าหนี้เงินและฝากออมทรัพย์ทับเผื่อเรียกหมวดอะไรครับนี่ อะไรนี่นี่หมวดอะไรครับ หมวด2ครับหนี้สินครับหนี้สินก็เลขบัญชีจะต้องขึ้นด้วยเลข2ฉะนั้น ใช้ลูกกลิ้งเลื่อนลงไปเลย2อะไรดี2501ครับใช่ครับ ถูกต้อง2501 2501แก้ไขใส่ยอดยกมา 380,000 บาท Enter ครับ